ก็คือตอนนี้ทองลงอะนะคะ อยากจะซื้อทองไว้สัก 10 บาท ใครพอจะซื้อได้ซื้อเผื่อหน่อยนะคะ เก็งราคาทองไว้ก่อน ก็คือลงถ้าซื้อได้เท่าไหร่ ให้รีบซื้อเก็บไว้เลย มาบอกแค่นี้แล้วค่ะ จะบอกได้ไหมว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ แต่รู้แค่ว่าลงเนี่ย เราเก็บไว้ก่อน ซื้อทองกักตุนไว้ก่อน คิดว่าน่าจะขึ้นตอนช่วงเทศกาลที่เป็นของขวัญตรุษจีนอะไรเงี้ย คือช่วงนี้ฝากซื้อได้ไหมคะ ซื้อทองเก็บไว้นะคุณ เก็บไว้ก่อนแล้วคิดว่าช่วงตรุษจีนน่าจะขึ้นแน่นอน